เมื่อไหร่ทัพหนุนจะมาช่วยเราเสียทีเนี่ยไอ้โตแน่โตไม่น่าไปใช้มันเลยจริงๆ คนจะหนีแบบกินเหล้าอยู่ตามเคยคำชักหนาแล้วอ่ะอย่าไปอย่าไป คอยดูเถอะนะ ถ้าไอ้พวกข้าศึกมาเนี่ย พวกเราจะถูกบดขยี้ภายในช่วงเคี้ยวหมากแหละคอยดู เฮ้ยไม่น่าไปใช้มันเลยไอ้โตเนี่ย ไอ้พวกมันมากันแล้วพวกเราสู้ตายไอ้ เฮ้ย เห็นทีโตมาไม่ทันแน่วันนี้พวกเราสู้ตายกันแล้ววะวันนี้พวกเองพร้อมไหมวะ
เป็นไงเป็นกันขอรับ
เอาเราสู้ตายไป
ตัวผมมาแล้วขอรับ
ไอ้โตมาช่วยเราแล้วเว้ยอ้าว เราสู้ตาย ตายแล้ว ขอบใจมากเลย เฮ้ยพวกเราไปฆ่าไอ้โตเว้ย
เห็นทีเราต้านทานไม่ไหวพวกเราถอย
เอาจังไว้ <laughs> มันไม่รอดแล้ววะคราวเนี้ย <laughs> เฮ้ยพวกเราฆ่ามันเลยไหม <laughs> เหี้ย เหี้ย
ป่าเถื่อน
เหี้ย